สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอิฟเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้วันจันทร์เลย เริ่มต้นสัปดาห์ของเรา วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ อะไรนะ วิชาภาษาไทยของเรา หน่วยการเรียนรู้ครอบครัวอบอุ่นค่ะเด็กๆ ก่อนจะนำเข้าสู่บทเรียน คุณครูอิฟจะพาเด็กๆ มาเรียนหน่วยการเรียนรู้ครอบครัวอบอุ่นค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ตื่นนอนตอนเช้ากิจวัตรของตัวเอง เด็กๆต้องรับผิดชอบต่อตัวเองด้วยนะคะ เป็นพี่อนุบาลสองแล้ว เด็กๆต้องทำภารกิจของตัวเองตื่นนอนตอนเช้า เก็บที่นอนให้เรียบร้อย พร้อมกับการล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ แต่งตัว ทาแป้งให้หอมๆ แล้วก็รับประทานอาหารเช้า ดื่มนม ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆทำภารกิจส่วนตัวของตัวเองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวที่จะมาเรียนวิชาภาษาไทยเลยค่ะ วันนี้ครูอิฟจะพาเด็กๆไปดูค่ะ ไปกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูอิฟมีเพลงครอบครัวอบอุ่นมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆพร้อมที่จะร้องเพลงกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาร้องเพลงกันค่ะ เพลงครอบครัวนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูอิฟจะอ่านเนื้อให้ฟังเผื่อเด็กๆ บอกว่าอุ๊ยคุณครูคะหนูเคยร้องแล้วร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ เพลงครอบครัว เขาบอกว่า บ้านฉันเป็นครอบครัวใหญ่ปู่ย่าตายายอยู่กันพร้อมหน้า พ่อแม่ลุงป้าน้าอา พี่น้องอยู่กันพร้อมหน้า พวกเราหรรษา มีความสุขกันค่ะเด็กๆ ทีนี้เราจะมาร้องเป็นเพลงนะคะ เด็กๆร้องตามคุณครูอิฟได้เลยนะคะ ถ้าใครร้องได้ร้องเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ บ้านฉันเป็นครอบครัวใหญ่ ปู่ย่าตายายอยู่กันพร้อมหน้า พ่อแม่ลุงป้านาอา พี่น้องอยู่กันพร้อมหน้า พวกเราหรรษา มีความสุขกัน เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ อ้าว ถ้าได้ยินแล้วร้องพร้อมกันเลย อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ บ้านฉันเป็นครอบครัวใหญ่ ปู่ย่าตายายอยู่กันพร้อมหน้า พ่อแม่ลุงป้านาอา พี่น้องอยู่กันพร้อมหน้า พวกเราหรรษา มีความสุขกัน อ้าวเด็กๆวันนี้ครอบครัวของเรามีความสุขกันไหมคะ มีความสุขใช่ไหมคะแล้วเรามาดูกันค่ะว่าครอบครัวประกอบด้วยใครบ้างคะครอบครัวของหนูสมาชิกในครอบครัวของหนูมีใครบ้างคะลูก มีคุณพ่อมีคุณแม่ มีคุณลูก คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ เรามาดูครอบครัวนี้ค่ะ ครอบครัวของฉัน ประกอบไปด้วยใครบ้าง เด็กๆดูนะคะ ฝั่งฝั่งนี้นะคะลูกคุณปู่เห็นไหมคะปออูปูปูไม่เอกปู่ยออายายาไม่เอกย่าค่ะเด็กๆคุณปู่กับคุณย่าเห็นไหมคะ คุณปู่กับคุณย่ามีคุณปู่คุณย่าแล้วก็ต้องมีคุณพ่อของเรานั่นเองเห็นไหมคะแสดงว่าคุณพ่อของเรา อ่าเป็นลูกของคุณปู่กับคุณย่าเห็นไหมคะเด็กๆเด็กๆจำให้ได้นะคะลูกคุณพ่อของเรา เป็นลูกของคุณปู่กับคุณย่านั่นเองค่ะเห็นไหมคะเรามาดูฝั่งนี้ค่ะมีคุณตา และก็มีคุณยาย และก็มีแม่ของเราแสดงว่า คุณพ่อคุณแม่ของคุณแม่ของเราก็คือคุณตากับคุณยายนั่นเองค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ อ้าวสองครอบครัวนี้มาเจอกันเห็นไหมคะมีคุณพ่อมีคุณแม่แล้วก็มีลูกๆนั่นเองค่ะเห็นไหมคะมีลูกครอบครัวนี้มีลูกชายสองคนและก็มีลูกสาวหนึ่งคนด้วยเห็นไหมคะเด็กๆอ้าวครอบครัวนะคะประกอบไปด้วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั่นเองเห็นไหมคะลูกคุณพ่อคุณแม่และก็มีลูกๆก็คือหนูๆนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆอ้าวเห็นไหมคะ แล้วครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ มีใครบ้างเอ่ย ตอนนี้เด็กๆเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานไหมคะลูก ไปทำงานใช่ไหมคะบางคนก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่หนูออกไปทำงานหนูอยู่กับคุณตาคุณยาย บางคนก็บอกว่าหนูอยู่กับคุณปู่คุณย่าใช่ไหมคะ อ้าวทีนี้เรามาดูครอบครัวนะคะ ครอบครัวนี้ เด็กๆหยิบหนังสือบุคคลสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะเด็กๆเราจะมาเรียนเล่มนี้กันนะคะสัปดาห์นี้ สมาชิกในครอบครัวของฉันมีใครบ้าง เห็นไหมคะเด็กๆเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่หนึ่งเลยนะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มที่สองหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เปิดไปที่หน้าหน้าแรกเลยค่ะเด็กๆหน้าหนึ่งเด็กๆก็จะเจอครอบครัวนี้เห็นไหมคะเหมือนกันไหมคะลูกกับเมื่อตะกี้นี้ คล้ายๆกันเลยใช่ไหมคะ แต่เขามีใครบ้างเรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆร้องเพลงเห็นไหมคะ ร้องเพลงและระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมของสมาชิกครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่ เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ สมาชิกในครอบครัวนี้ประกอบไปด้วย คุณครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เป็นคุณปู่หรือคุณย่า เป็นคุณตาหรือคุณยาย เป็นได้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็มีคุณพ่อ มีคุณแม่ และก็มีลูกด้วยเห็นไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ เรามาดูกันว่าเราจะระบายสีในช่องไหนบ้าง คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสี ภาพครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ สมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่ เรามาดูกันค่ะ ว่าใครบ้างเป็นผู้ใหญ่ ใครบ้างคะลูก เป็นผู้ใหญ่แล้ว คือใครเอ่ย คุณพ่อใช่ไหมคะ เด็กๆระบายสีช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นคุณพ่อนะคะ ต่อไปค่ะ คุณพ่อแล้วก็ต้องเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะ เด็กๆระบายสีตามคุณครูเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ คุณตาหรือคุณปู่ คุณครูอิฟก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่คุณปู่ก็คุณตาใช่ไหมคะ ที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ต่อไปก็คือ คุณยายหรือว่าคุณย่า นั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ผู้ใหญ่ครบหรือยังคะลูก แล้วเด็กๆต้องระบายสีที่เป็นลูกไหมคะลูก เป็นเด็กผู้ชายคนนี้ ระบายไหมคะ ไม่ต้องระบายใช่ไหมคะ เพราะว่าคำสั่งเขาบอกว่าสมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่นั่นเอง เด็กๆเป็นผู้ใหญ่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ก็เป็นก็ยังเป็นเด็กอยู่นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ไม่ต้องระบายสี แต่หรือยังเอ่ย ครอบครัวของเราก็สมบูรณ์แล้ว อ่า เป็น family ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า family family อ่า แปลว่าครอบครัวนะคะเด็กๆ ครอบครัวของเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย อ่า ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้ว ปิดหนังสือเลย เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่บทเรียน วันนี้คุณครูอิฟจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดพัฒนาภาษาไทยเล่มที่สามของเรานะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาแล้ว เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่สิบเก้ามีหนึ่งนำเก้านะคะ เด็กๆ สิบเก้ามีหนึ่งนำเก้า แล้วเด็กๆก็จะเจอ หน้าตาของหน้าที่สิบเก้าเป็นแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตามรอยประ และก็หัดอ่าน ก็เช่นเคยนะคะ เด็กๆ คุณครูอิฟก็จะพาเด็กๆอ่านคำแต่ละคำว่าอ่านว่าอย่างไร แล้วเด็กๆค่อยเขียนตามรอยประทีหลังนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย วันนี้คำแต่ละคำของเราจะประกอบไปด้วยสระอี สระอีนะคะลูก สระอีมีหนึ่งขีด แล้วก็จะมีวรรณยุกต์ก็คือไม้เอก แล้วก็ไม้โทด้วย บางคำก็เป็นไม้เอก บางคำก็เป็นไม้โท อ้าว ถ้าเราพร้อมแล้ว เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาอ่านคำแรกกันเลยนะคะ เด็กๆชี้ตามเลยนะคะลูก คำแรกของเราอ่านว่า ซออีซี ซีไม้เอกซี่ ซออีซี ซีไม้เอกซี่ ซอโซ่ออกเสียง ซอ สระอีออกเสียง อี ซอ อี ซี ซีไม้เอกซี่ ซี่ อ่านว่าซี่นะคะลูก ฟันกี่ซี่เนี่ยเองค่ะ เด็กๆค่ะ เห็นไหมคะ ฟัน ฟันหนึ่งซี่ ฟันสองซี่ ได้ไหมคะ ได้หรือเปล่าเอ่ย ได้เนาะ คำว่าซี่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือคำว่า ทออีที ทีไม้เอกที่ ทออีที ทีไม้เอกที่ ทอทหารก็ออกเสียงทอ สระอีออกเสียงอี ทออีที ทีไม้เอกที่ ที่ไหนคะ <laughs> ที่บ้านใช่ไหมคะ ที่ไหนเอ่ย ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ที่ไหนอีกคะ อ่า ที่ต่างๆเลยใช่ไหมคะ คำว่าที่ ต่อไปค่ะ ชออีชี ชีไม้โทชี้ ชออีชี ชีไม้โทชี้ อ้าว ชอช้างออกเสียงชอ สระอีออกเสียงอี ชออีชี ชีไม้โทชี้ อ้าว คำนี้มีไม้โทด้วยใช่ไหมคะ ไม้โทเขาก็เรียกว่าวรรณยุกต์ของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ชี้ อ่า นิ้วชี้ ได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ก็คือคำว่า ปออีปี ปีไม้เอกปี ปออีปี ปีไม้เอกปี ปอปลาก็ออกเสียงปอสระอีออกเสียงอี ปออีปี ปีไม้เอกปี มีไม้เอกด้วยใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตนะคะว่าไม้เอกจะตรงกับหางของสระอีนั่นเองค่ะเห็นไหมคะ ไม้เอกวรรณยุกต์ของเราก็คือไม้เอกนั่นเองค่ะอ่านว่าปี่ เด็กๆรู้จักปี่ไหมคะ ปี่เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่ใช้ เป่านั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆเคยเห็นไหมคะเป่าปี่เขาเป่าปี่เห็นไหมคะเดี๋ยวเด็กๆไปอยู่ประถม เด็กๆก็จะได้เรียนเองค่ะวันวรรณกรรมใช่ไหมคะภาษาไทยของเรา พระอภัยมณีเป่าปี่เดี๋ยวเด็กๆได้เรียนแน่นอนเลยค่ะเด็กๆคะยังมีอยู่หรือเปล่าวิบก็ไม่แน่ใจ ต่อไปค่ะ คำว่า พออีพี พีไม้เอกพี่ พออีพี พีไม้เอกพี่ เห็นไหมคะ พี่อ้าวใครมีพี่บ้างเอ่ย อ่าพี่ประกอบไปด้วยใครคะพี่สาวได้ไหมคะพี่ชายเห็นไหมคะพี่สาวพี่ชาย คำว่าพี่อ่า พี่นะคะเด็กๆต่อไปค่ะ จบหรือยังเอ่ย แบบฝึกหัดของเราก็ได้จบลงไปแล้วใช่ไหมคะ อ้าวเด็กๆอย่าลืมนะคะทบทวนอ่านคำไหนไม่ได้เด็กๆก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะอ่านหลายๆรอบเดี๋ยวเด็กๆก็อ่านได้เองค่ะ แล้วก็อ่านได้แล้วเด็กๆก็เขียนให้สวยงามเลยนะคะอย่าออกนอกเส้นนะคะ และเด็กๆก็สามารถระบายสีได้นะคะคุณครูไม่ว่าระบายสีสวยๆเดี๋ยวให้ดาวเยอะๆเดี๋ยวมีรางวัลให้ใช่ไหมคะ ก่อนจะจากกันในวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ก่อนจะออกจากบ้านเด็กๆก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆหยิบจับอะไรมาเด็กๆก็หมั่นล้างมือ ล้างมือบ่อยๆเพื่อป้องกันโควิดใช่ไหมคะเด็กๆครอบครัวสุขสันต์ของเราวันนี้ครอบครัวอบอุ่น ก็ได้จบลงไปแล้ว พร้อมกับแบบฝึกหัด เด็กๆทำแบบฝึกหัดให้เสร็จด้วยนะคะ แล้วเราก็มาพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะคะเด็กๆคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ